ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งค่ะที่ชอบติดตามข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องปากเรื่องท้องที่รัฐบาลหรือองค์กรต่างๆเนี่ยจะช่วยเหลือเรานะคะง่ายๆค่ะแค่ให้คุณกดติดตามแล้วที่สำคัญต้องสั่นกระดิ่งนะคะแค่นั้นข่าวสารทุกอย่างก็จะอยู่ในมือถือคุณแล้วค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะพบกับ Mommy Tee News เช่นเคยนะคะเจอกันก็มีข่าวมาอัปเดตให้ฟังกันเป็นประจำนะคะคลิปนี้นะคะที่นำข่าวนี้มาบอกสำหรับใครนะคะที่อยู่ในกลุ่มประกันสังคมนะคะหรือเป็นคนว่างงานนะคะหรือตกงานอะไรก็ตามแต่นะคะวันนี้ส่งตรงจากประกันสังคมเลยนะคะตอบทุกคำถามนะคะที่กลุ่มนี้นะคะควรรู้ไว้นะคะบางทีเราต้องรักษาสิทธิตัวเองนะเรานะคะว่างงานเราอาจจะได้รับผลประโยชน์อะไรบ้างนะคะเดี๋ยวเรามาเช็คด้วยกันเลยค่ะ ในช่วงที่เศรษฐกิจแบบนี้นะคะหลายๆคนอาจจะประสบกับปัญหาถูกเลิกจ้างอยู่ในช่วงที่กำลังหางานใหม่หรือกำลังรอการเริ่มต้นกับที่ทำงานใหม่เรียบร้อยแล้วนะคะแต่เคยทราบกันบ้างหรือไม่คะว่าในช่วงเวลาแบบนี้ผู้ที่มีประกันสังคมมีสิทธิสามารถขอเงินชดเชยกรณีที่ว่างงานจากการลาออกหรือถูกเลิกจ้างได้ด้วยนะคะแต่ถึงแม้จะได้รับเงินชดเชยก็ยังคงมีคำถามคาใจในทุกขั้นตอนต่างๆวันนี้นะคะก็รวบรวมทุกคำถามและไขข้อสงสัยทุกคำตอบนะคะกรณีผู้ว่างงานมาฝากกันค่ะ คำถามแรกเลยนะคะกรณีไม่สะดวกรายงานตัวว่างงานที่สำนักงานจัดหางานเขตพื้นที่เดิมจะต้องดำเนินการอย่างไรคำตอบคือสามารถรายงานตัวที่สำนักงานจัดหางานเขตพื้นที่ใดก็ได้ที่สะดวกนะคะ ประเด็นต่อมานะคะหากใบนัดรายงานตัวสูญหายหรือชำรุดจนไม่สามารถอ่านข้อความได้จะต้องดำเนินการอย่างไรคำตอบค่ะผู้ประกันตนติดต่อขอคัดสำเนาใบนัดรายงานตัวได้ที่สำนักงานจัดหางานที่ผู้ประกันตนรายงานตัว ประเด็นต่อมาค่ะผู้ประกันตนแรงงานต่างด้าวต่างชาติสามารถขึ้นทะเบียนและรายงานตัวผ่านเว็บไซต์กรมจัดหางาน www.doe.go.th ได้หรือไม่ คำตอบนะคะสำหรับผู้ประกันตนแรงงานต่างด้าวต่างชาติจะไม่สามารถขึ้นทะเบียนและรายงานตัวผ่านเว็บไซต์กรมจัดหางาน www.doe.go.th ได้นะคะ แต่สามารถขึ้นทะเบียนว่างงานและรายงานตัวที่สำนักงานจัดหางานของรัฐได้ทุกแห่งและรายงานตัวตามตารางนัด ประเด็นต่อมาค่ะทำไมเงินชดเชยกรณีว่างงานในแต่ละงวดถึงได้รับไม่เท่ากันคำตอบนะคะในเงินชดเชยกรณีว่างงานตัดจ่ายแต่ละงวดไม่เท่ากันนั้นขึ้นอยู่กับจำนวนวันในรอบการนัดรายงานตัวของผู้ประกันตนโดยจะจ่ายให้ครบตามสาเหตุที่แจ้งออกของผู้ประกันตน กรณีลาออกนะคะจะได้เงินชดเชย90วันของผู้ประกันตนกรณีลาออกได้เงินชดเชย90วันอัตราร้อยละ 30% กรณีเลิกจ้างนะคะจะได้เงินชดเชย180วันอัตราร้อยละ 50% ตัวอย่างเช่นค่ะ หากเริ่มจ่ายสิ้นสุดให้ตั้งรายงานตัว ประเด็นต่อมาค่ะ หากต้องการเปลี่ยนสมุดบัญชีในการรับเงินว่างงานจะต้องดำเนินการอย่างไร คำตอบค่ะ ให้นำสำเนาสมุดบัญชีเงินฝากธนาคารฉบับใหม่การเปลี่ยนแนบพร้อมสำเนาบัตรประชาชน ติดต่อสำนักงานประกันสังคมกรุงเทพมหานครในพื้นที่ หรือจังหวัดหรือสาขาที่ยื่นเรื่องไว้เลยนะคะ กรณีถัดมาค่ะ หากเราไม่ได้รับความเป็นธรรมจากนายจ้าง เราจะต้องทำอย่างไรนะคะคำตอบเนี่ยให้แนะนำว่าให้รีบติดต่อกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน โทรสายด่วน 1546 ได้เลยนะคะ ประเด็นถัดมาค่ะ สาเหตุใดบ้างที่ไม่สามารถอนุมัติกรณีว่างงานได้ คำตอบนะคะ จ่ายเงินสมทบไม่ครบหลักเกณฑ์เงื่อนไข ไม่ปฏิเสธการฝึกงานถูกเลิกจ้างเนื่องจากกระทำความผิดหรืออายุครบ 55 ปีขึ้นไป ประเด็นต่อมาค่ะ ผู้ประกันตนแรงงานต่างด้าวต่างชาติสามารถขึ้นทะเบียนว่างผ่านเว็บไซต์กรมจัดหางานได้หรือไม่คำตอบคือไม่สามารถขึ้นทะเบียนว่างงานผ่านเว็บไซต์ได้นะคะ ประเด็นต่อมาค่ะ สามารถรายงานตัวได้ที่ใดบ้างนะคะคำตอบก็คือสำนักงานจัดหางานพื้นที่จังหวัดที่สะดวกเว็บไซต์สำนักงานจัดหางานประเด็นต่อมาค่ะ หากผู้ประกันตนแจ้งสาเหตุและวันที่ลาออกจากงานไม่ตรงกับนายจ้าง เป็นเหตุทำให้ไม่ได้รับการอนุมัติเงินว่างงาน จะต้องทำอย่างไรนะคะคำตอบคือนะคะ หากตรวจสอบแล้วพบว่านายจ้างแจ้งข้อมูลผิดพลาด แนะนำให้นายจ้าง ติดต่อสำนักงานประกันสังคมกรุงเทพมหานครพื้นที่จังหวัดสาขา ที่สถานประกอบการตั้งอยู่เพื่อแก้ไขข้อมูลให้ถูกต้อง หากผู้ประกันตนแจ้งข้อมูลผิดพลาด ให้ติดต่อสำนักงานประกันสังคมกรุงเทพมหานครพื้นที่ในจังหวัดหรือสาขาที่เรายื่นเรื่องไว้นะคะ ประเด็นต่อมาค่ะ หากไม่สามารถรายงานตัวว่างงานตามนัดได้จะต้องทำอย่างไรนะคะคำตอบนะคะ สามารถไปรายงานตัวได้ก่อนหรือหลังวันนัดได้ไม่เกิน 7 วัน นับรวมเสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์นะคะ ค่ะนี่คือรวบรวมนะคะ สิ่งที่รู้ของคนที่กำลังว่างงานนะคะ หรือลาออกนะคะ บางทีเราอาจจะไม่รู้ในสิ่งที่เป็นความรู้แล้วก็เป็นผลประโยชน์ของเราด้วยนะคะ ขอบคุณเนื้อหาข้อมูลนี้จากสำนักงานประกันสังคมด้วยค่ะ
ค่ะสำหรับท้ายคลิปนี้ทีมีอะไรดีๆมาแนะนำด้วยนะคะ ช่วงเศรษฐกิจแบบนี้นะคะ แน่นอนการมีรายได้หลายทางย่อมดีกว่าแน่นอนจริงไหมคะ ช่วงนี้ออนไลน์กำลังมา แต่ถ้าใครนะคะสนใจ แต่ไม่รู้ว่านะคะจะขายออนไลน์ยังไงนะคะ เพราะการขายออนไลน์มีหลายช่องทางมากๆ ทีมีคอร์สเรียนพิเศษนะคะ ซึ่งเป็นของอาจารย์สวยอายุน้อยร้อยล้านอาจารย์ของทีเองนะคะท่านนะคะได้เปิดคอร์สเรียนเพื่อการกุศลเลยนะคะ จากราคาปกติ 5,800 บาทเหลือเพียง 98 บาทเท่านั้น หากใครสนใจนะคะ สามารถทักทีได้ตาม ID Line นี้เลยนะคะ ฝากด้วยค่ะ
เพียงแค่กดติดตามและสั่นกระดิ่งนะคะ Channel Mommy Tee News ไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกข่าวดีๆแบบนี้ค่ะ